คูณ4มาอีก 4,240 บาท คูณ6โอ้โหมาอีก 3,600 บาท วาย2ตัวมาอีก 2,800 บาท ทุกคนไหลอีกไหมโอ้โห 12,000 บาท โอ้โห เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอย แอนด์เดอะแก๊งครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนและเกมที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตหมาจองเวที่มีอัตราชนะ 97% นั่นเองนะครับถือว่าสวยงามมากๆเอาละครับคุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังครับผมถ้าเผื่อพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับไป มาครับผมทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมของค่ายสล็อตpg นั่นเองนะทุกคนใครอยากลองเล่นนะครับไปจัดกันได้นะสำหรับเกมนี้กระซิบบอกเลยตรงนี้ว่าได้เผื่อได้เข้า free spin นะแตกดีสุดๆนะครับเอาเลยครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมรวมถึงสนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับทุกคนไปดูเกมกันเลยดีกว่าครับผม วันนี้ทุนประมาณ 2,600 บาทนะผมก็ bet 200 สู้ไปเลยนะครับ กดได้ประมาณ 13 ครั้งนะทุกคนประมาณนี้นะโอ้โหจังหวะนี้ scatter 2 ตัวโอ้โหนึกว่า จะได้เข้า free game สิอีกนะครับเพราะว่าถ้าเราได้ scatter 3 ตัวเนี่ยเราจะได้เข้า free spin อย่างแน่นอนสำหรับคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนไปให้ผมดูเกมกันต่อเลยโอ้โห scatter มา2ตัวอีกแล้วโอ้โหมาให้แบบ3ตัวก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ย150 บาทจังหวะนี้โอ้โหคุณผู้ชม ตอนนี้ก็บวกมาประมาณ 1,000 บาทเลยครับก็ถือว่าไม่แย่นะโอ้โห scatter 2ตัวอีกแล้วทุกคน มาดีละ2ตัว2ตัวนะครับผมโอเคจังหวะนี้ลุ้นเข้า free game กันดีกว่านะครับผมมาหรือเปล่าโอ้โหไม่มาคุณผู้ชม220 บาทวาย2ตัวโอ้โหมาอีก400 บาทนะครับแล้วก็ scatter ตกลงมาแบบนี้โคตรจะสวยงามคุณผู้ชม620 บาทพร้อมกับ3 scatter นะครับเป็น12การหมุนฟรีหรือว่า12 free spin นั่นเองเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยกว่าจะมาได้ ลุยกันเลยทุกคนโอ้โห40 บาทนะครับจังหวะนี้คูณ4โอ้โหไม่มาโคตรเบาเบาเกิน ลุยกันต่อผม120 บาทคูณ4ว่าไงโอ้โหคุณผู้ชมคูณ4ไม่มาเลยครับ <laughs> โอ้ยผมกลัวว่ามันจะเกลือนะแบบเนี้ย โอ้จังหวะนี้240 บาทเลยครับคูณ6ว่าไงโอ้โหคูณ6มา600 บาทวาย1ตัวโอ้โหคุณผู้ชม919 บาทเฉย โอ้นึกว่าคูณ10จะแบบไหลมาเทมานะแต่ว่าโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นจังหวะนี้ลุ้นฟรีซ้อนฟรีโอ้โห scatter ตกมาแบบนี้ก็ฟรีซ้อนฟรีไปดิครับคุณผู้ชมโอ้โหโคตรเอาเรื่อง3 scatter มาแบบนี้ก็บวกไปเลยครับผมอีก12 ครั้งโอ้โหมาดีเกิน แต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้ก็ต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมียอดแบบเพิ่มด้วยนะ <laughs> โอ้ยเหลือโอกาสอีก15ครั้งครับผมโอ้โหคุณผู้ชมเมื่อกี้ได้แบบลุ้นฟรีซ้อนฟรีแบบรัวๆเลยนะ โอ้โห Y 2ตัวมาอีก640บาท Y 1ตัวคูณ6มาอีก 1,440 บาท Y 1ตัวคูณ10มาอีก200บาท Y 1ตัวโอ้โห 1,400 บาททุกท่านไหลหรือเปล่าโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นครับผมปิดไปที่ 3,800 บาทนะ ดูกันต่อ โอ้โห40 บาทครับผมคูณ4ต้องมาแล้วไหมโอ้โหคูณ4ไม่มานะทุกคน ไปลุยกันต่อ เกมนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมแนะนำเลยนะคุณผู้ชมใครแบบมือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะเพราะว่าแบบเล่นง่ายมากๆนะครับโอ้โหจังหวะนี้120 บาท Y 1ตัวโอ้โห320 บาททุกท่าน Y 1ตัวอีกแล้วครับผมโอ้โห Y มาดีแต่ว่าโอ้โหหน้าก็แบบ ไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้แอบเซ็งอยู่เหมือนกันครับผมจังหวะนี้ Y 1ตัวโอ้โห960 บาท Y 1ตัวอีกแล้วคูณ6โอ้โห1,800 บาทนะครับคูณ10 Y ยังไงคูณ10มาอีก800 บาทมี scatter ตกลงมา1ตัวครับผม200 บาท Y 2ตัวคูณ10เหมือนเดิม 1,400 บาททุกท่านไหลหรือเปล่าโอ้โห ได้อยู่ถือว่าสวยงามครับผมโอ้โหเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รางวัลก้อนโตคุณผู้ชมที่ 5,300 กับอีก60 บาทนะครับผมรู้ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> โอ้แจมแมวใช้ได้อยู่ครับผมบวกไปเรื่อยๆครับผมค่อยๆเก็บไปนะทุกคนจังหวะนี้ Y 2ตัวโอ้โห1,440 บาท Y 1ตัวอีกแล้วครับผมโอ้โห ปีไปที่ 1,520 บาทนะครับเหลือโอกาสอีก5ครั้งเหลือโอกาสอีก4ครั้งแล้วจะได้เพิ่มหรือเปล่าทุกคน240 บาท Y 1ตัวโอ้โห560 บาทนะครับคูณ6ว่ายังไงคูณ6ไม่มาทุกท่าน800 บาทเท่านั้นในรอบนี้โอกาสเหลือ2ครั้งแล้วนะ Y 1ตัวครับผมจังหวะนี้มา480 บาทคูณ6มาหรือเปล่าโอ้โห560 บาทเหลือโอกาสอีก1ครั้งก่อนจะเป็น last free spin นะครับจังหวะนี้คูณ4มาอีก 4,240 บาทคูณ6โอ้โหมาอีก 3,600 บาท Y 2ตัวมาอีก 2,800 บาททุกคนไหลอีกไหมโอ้โห 12,000 บาทโอ้โห ได้อยู่โคตรเอาเรื่อง <laughs> สวยงามมากๆคุณผู้ชมในจังหวะนี้นะครับผมโอ้โห โอ้โคตรแจ่มครับผมโคตรแจ่มเลยเงินรางวัลเมกะไปแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูสรุปยอดกันสักครู่ทุกคนโอ้โห แจ่มแมวแจ่มแมวครับผมเงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ไปแล้ว โอ้โหจังหวะนี้ไปที่ 22,800 กับอีก40 บาทโอ้โหเป็นรางวัล เงินรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์นะทุกท่าน จังหวะนี้การหมุนครั้งสุดท้ายครับผม240 บาท Y 1ตัวมาอีก720 บาท Y 1ตัวอีกแล้วมาอีก480 บาทครับผมคูณ10โอ้โห400 บาทเบาไปนิดนึงทุกคนโอ้โหมาอีก 1,200 บาท Y 2ตัวมาอีก 8,000 บาทสวยๆในจังหวะนี้ไหลไม้มาอีก 4,200 บาท Y 2ตัวมาอีก 5,200 บาททุกคนโอ้โห โคตรเอาเรื่องโคตรจะสุดโอ้โห2ทีสุดท้ายนี้แบบบันเทิงเริงรม <laughs> บันเทิงมากๆคุณผู้ชมโคตรเอา รางวัลเมกาไปแล้วนะครับผมโอ้โหตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะแอบแบบหวั่นใจเล็กๆ โอ้ยรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์ไปแล้วทุกคนต้องปล่อยไหลไปก่อนนะครับผม โอเคผมจังหวะนี้เปลี่ยนไปที่ 20,000 กับอีก440 บาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์นะทุกคนโอ้โหแจ่มแมวสุดๆครับผมเดี๋ยวเรามาดูเงินรางวัลรวมกันดีกว่า โอ้โหเงินรางวัลรวมของเราปีไปที่ 50,000 กับอีก 7,000 บาทถ้วนคุณผู้ชมโคตรสวยครับผมโอ้โหเอาเรื่องเกินครับผมสล็อตมาจองเวเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมลองเล่นดูนะครับเป็นเกมของค่ายสล็อต pg นะสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะทุกคนสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันกับผม บอย the Gang นะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ